ภาพได้นี่ไปใส่ห้าบาทก็ใส่สิบบาทก็ใส่สองบาทก็แล้วแต่ซ้ำมีศรัทธา
ห้าบาทสิบบาท
ไปแต่ละวัดเพิ่นก็สิแพ้จังซี่แหละพี่น้องพอมื้อนี้เพิ่นเดินสายเด้ อ่าอนุโมทนาบุญสาธุอ้อยถึง
สาธุบุญโย
รางวัลใหญ่เด้อเนี่ย ทางนี้เนี่ยไปใส่ใส่ไปมีเงินได้ก็ใส่ตามกำลังศรัทธาเด้
ใส่น้ำแน่ใส่น้ำแน่
มื้อนี้บ่าวร่วมเพิ่นพาเดิน
ไปแล้ว กำลังศรัทธาพี่น้อง
แม่ บ่าววิโรจน์มันก็ใส่อยู่ สองล้านสี่
มาฮอดวัดไร่ขิงแล้วพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ทำบุญ
โอ้ได้ประกาศเต็มซองเลยนะสี่บ้างลูก สี่ซองเลยบ้างลูก
ถ่ายรูปบ่
สามก่อน
นอบน้อมบูชาพระรัตนตรัย
ภาพ
โอ้
งามงามงาม
จากแพ้เงินร้อย
องค์หลวงพ่อ
ได้ใส่ซองเลยได้พี่น้องเลย
วัดไร่ขิงพระพุทธรูปลอย
ใส่ได้เงินซอง
เต็มซองแล้ว
น้ำศักดิ์สิทธิ์
ก็สิไปเขาวัด
กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณ
ไป ทำบุญอันนี้คือซองรวม
หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพ
ดาว
หลวงพ่อเจ้าวาดวัดไร่ขิงพระอารามหลวง
คนหลายพี่น้องมื้อนี้คนหลาย
เออขอ
คนหลายครับ
รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม
ขอเซลฟี่ที่บ้านด้วยบ้านเซลฟี่เซลฟี่
ประธานขับเคลื่อนสร้างความปรองดองสมานฉันท์
อาทีมงานเข้าไปดิ
ธรรมในทางพระพุทธศาสนา
เอาเข้าหน่อยเร็ว
ในโครงการหมู่บ้าน
อ่า
โอ
รั
้
อันนี้ทีมงานพี่น้องทีมงานมาทำบุญพี่น้อง
กษาศีลห้า ด้วยความเคารพอย่างสูง
ทำบุญวัดไร่ขิงนครปฐมครับ
กราบนมัสการพระเถรานุเถระพระสงฆ์สามเณรทุกรูปด้วยความเคารพ
โอ้หลายแท้นี่มาประกันมายังนี่หลายแท้นี่ เอาหนึ่งสองสาม
กราบสวัสดี
อ้าว
บักหลายพี่น้องไป
พุทธศาสนิกชน
บ่อลิงล้อมเพิ่นมื้อนี้
พบกันในวันอาทิตย์ที่หกธันวาคม
ไปลงยิงเลยพี่น้อง
มาฮอดมาถึงแล้วครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
ไปไหมไปพาพายงานไหม
ในวัดไร่ขิงครับผม
สาม
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ฝ่ายประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกแผนก
เข้าไปข้างในวัดไร่ขิงก่อนครับ
นี่บริวารได้ได้ซองแล้วนี่แพ้มานี่
ณวัดไร่ขิงพระ
เนี่ยได้
ซองนี่ประมาณ
อารามหลวง
สามแสน
เนี่ย
ขอต้อนรับด้วยความยินดี
สามแสนกีบ
ต้องทำบุญครับพี่น้อง
ทุกท่านที่เดินทางมาแสวงบุญ
นี่คือแพ้น้ำออกตัวญาติโยมนะแต่ละวัดบรรยงก็สิแพ้อย่างซี่เลยก็สิไป
เข้าสู่ปูชนียสถานพื้นที่ยกระดับการท่องเที่ยว
หยอดใส่ หยอดใส่ตู้บริจาค เอ่อเพื่อทำบุญร่วมกันเนาะเกิดมาชาติหนึ่งชาติใดเขาจะได้มานํกันอีกหรือว่า
อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม
ในชาติหน้าเขาจะได้ทำบุญร่วมกัน
โดนๆมาเทื่อ
ณวัด
อ่า
นึง
ไร่ขิงพระอารามหลวงแห่งนี้
เขามีบุญวาสนามานำกันเขาก็ต้องทำร่วมกัน
แม่น
สิบบาทยี่สิบบาท
แม่นแม่น
ก็แล้วแต่กำลังใช้ศรัทธานี่เนาะอันนี้ทำจริงไม่ได้หลอกไม่ได้สร้างภาพ
ในโอกาสเดียวกันต้องขอขอบคุณสถานีตำรวจภูธรโพแก้ว
เอาวัดจริงทำจริงพี่น้องอะ ไปเอาสิ ไปวัดกัน
ส่งเจ้าหน้าที่
อันนี้บ่าวบัวไข่มาทำบุญครับพี่น้องวัดไร่ขิงพี่น้อง มาวัดไร่ขิงมื้อนี้มาไกลอยู่ วันนี้วันหยุดก็เลยพาน้องๆมาทำบุญทำทาน อยู่วัดไร่ขิงพี่น้องคนก็หลายอยู่ คนหลายอยู่ครับ วัดใหญ่อันนี้วัดดัง พาพี่พาน้องมาทำบุญทำทานวัน หยุด อาทิตย์
มันกระสูนมัน
อ่าคือแดดแท้แดดจ้าเลยมื้อนี้
พี่ตรงนี้เขาแวะตลาด
แดดจ้าแดดจ้าเร็วๆ มื้อนี้เข้าวัดน้องทำบุญดีกว่า
นานโอ้ย้
โอ สุดยอดบ่าวลิงลม
มาทำงานทำบุญทั้งหมดนะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ฝาก เอฟ ซี นะ เอฟ ซี บาริลม เอฟ ซี บาบัวไข่ทำบุญบ้านวันนี้กิน เออไปถ่ายทั้งหมดมา
อ้าว คนมาหลายคนอยู่สิบกว่าคนพุ่นละครับ วันนี้วันหยุด วันหยุด วันอาทิตย์ ไปข้ามมาเลยข้ามมาเลยข้ามมาเลยมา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 
ทุกสิ่งอย่าง เกิดขึ้นได้ ไม่เลือกชั้นวรรณะ
คนหลายครับพี่น้อง
ทางวัดก็มีความห่วงใยอยู่แล้วก็ขอให้พวกเราให้ความร่วมมือ
ต่อแถวต่อแถว
หน้ากากอนามัย
ไปไปเข้าแถวเข้าแถว
เข้ามาสู่
ต่อแถว
ปูชนียสถานเข้าสู่เนื้อนาบุญ ผ่านการคัดกรอง รับเครื่องหมายเข้าไปในกำแพงแก้ว
บ่าวลิงลมขึ้นไปก่อนว่ะ
แล้วก็ไปให้ถึง
ไปเข้าไปเลย
นะเราจะเข้าไป
ต่อแถว
แก้วเราจะเจอ พบเจอหลากหลายอย่างเนื้อนาบุญ ตรงนั้นเรายังไม่ต้องไป
คนหลายทำบุญทำทานอยู่นี่
สนใจใน
วัดไร่ขิงครับพี่น้อง
การที่เรามีเป้าหมายไว้ก่อน เพราะทุกคนมาเป้าหมายก็คือปิดทองหลวงพ่อ
เอาเดินไปที่ ข้างหน้าเลย
ไปบูชาหลวงพ่อก็ดี ตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ก่อน
เดินมาเลยเดินมาเลยครับ
หน้าพระอุโบสถก็จะมี ที่บูชาจะมีขวามือซ้ายมือ แต่ที่บูชาขวามือซ้ายมือบูชาหลวงพ่อองค์เดียวกัน แล้วก็จะมีองค์จำลอง ประดิษฐาน ซ้ายองค์หนึ่งขวาองค์หนึ่ง ใครบูชาแบบไหน ก็ให้เริ่มต้นปิดทองแผ่นที่ลูกบูชา จากนั้นก็
พี่น้องครับ
มาถึงพระสังฆายนะ ปิดทองที่หลวงพ่อเจ้าอาวาส
มีดอกไม้นะ
ทองไม่เพียงพอ ก็ ขอให้ได้ติดองค์ หลวงพ่อพระวลี
ดอกไม้ดอกไม้นั่นแหละครับ
หลวงพ่อพระวลีพุทโธปมาจารย์เจ้าวาดองค์ที่เก้า ได้ถึงแก่การมรณภาพเป็นพระอริยสงฆ์ แห่งรูปแม่น้ำภาคี พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบไปด้วยคุณงามความดีที่ท่านได้ปฏิบัติ ดูแลศาสนาที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวง
คนเยอะเลยพี่น้อง
จนมาถึง
คนหลายหลายวันนี้
ยกระดับขึ้นเป็นวัดพระอารามหลวง ใน อดีตหลวงพ่อเจ้าวาด นี่ก็ขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสตอบแทน พระคุณขององค์หลวงพ่อในอดีต
เข้าในเลยเหรอ
นะจนมาถึงปัจจุบัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เขามาถึงข้างในแล้วพี่น้อง คนหลาย
เจ้ารูปนี้ ก็เปรียบเสมือนลูกของอดีตหลวงพ่อเจ้าวาด ก็ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวง
อ่า มันคนมาทำบุญหลายมื้อหยุด
มาอยู่ อยู่ที่วัดไร่ขิง คือภาวนาเป็นฆราวาส เป็นวัดอะไรก็ว่ากันไป เมื่อท่านได้
มากับหลายคนบ่าวลิงลมกับมาบ่าวลิงลมเนี่ย นำหน้า
ปฏิบัติธรรมด้วยมาจนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
โอ้คนหลายพี่น้องคนหลาย
ปัจจุบันก็ยังได้ ตำแหน่งเจ้าวาด
มาเด้อพี่น้องเด้อเอาบุญเอาบุญนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ